โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาอีกครับเกม Project Zomboid นะไม่ได้เล่นนานเลยนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะกลับมาเล่นกันนะเพราะว่าไม่มีคอนเทนต์แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวอันดูอันนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ผมจะมาเล่นแบบสลับกันนะ FiveM แล้วก็เกมนี้นะสลับกันเลยนะท่านผู้ชมโอเคไหม ดูไปก่อนนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะโอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับท่านผู้ชมผมชื่อมะเร็งอมอง หรือเปล่ามะเร็งอมองอายุเท่าไหร่ มาดูตรงไหนได้ปะอายุไม่รู้ มั่วเอาเลยอายุประมาณ25 ปี นะท่านผู้ชม ผมมีสุขภาพน้ำหนัก80 กิโลกรัม หรือเปล่าเขาเรียก คุณมีลักษณะ เป็นแบบนักวิ่งนะหนึ่ง ไม่บอกแล้วกันแล้วก็มีจัดระเบียบบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะจัดระเบียบอ่านเร็วแล้วก็ โชคดีแล้วก็แข็งแรงนะแล้วก็งานหลักของเราก็คือว่างงานนะเหมือนตัวจริงเลยนะ <laughs> ว่างงานนะแล้วเมืองตอนนี้เราอยู่เมืองที่ ชื่อว่ามันโลนะเป็นเมืองมันโล เริ่มใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชม เริ่มใหม่หมดเลยนะ เอาบอกคร่าวๆแล้วกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงก็คือเกมซอมบี้ในโลกล่มสลายประมาณนี้ ก่อนอื่นเราจะหาของในบ้านของเราตอนนี้ อันนี้คือบ้านของเรานะจะขอ mark ไว้ก่อนนะ ต้องมีมันต้องมีดินสอก่อนนี่หว่าลืมโทษทีท่านผู้ชมมา โลกเรามีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยฉันขอไปดูด้านนอกก่อนว่ามีตัวหรือเปล่านะไม่มีเว้ยเงียบเว้ยแถวนี้ไม่อันนี้เลยนะท่านผู้ชมผมไม่คุ้นเลยตรงนี้เท่าที่ผมเล่นมาผมไม่คุ้นตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมก่อนอื่นเราหาเสบียงก่อนนะ เราเก็บเสบียง ที่เราพอจะประทังชีวิตของเราได้นะโอ้นี่เลยอันนี้สำคัญเลยท่านผู้ชมที่เปิดกระป๋องนะแล้วก็อาหารกระป๋องที่เราเก็บไว้เลยนะดูซิว่า นายมะเร็งอมองของเราจะอยู่รอดได้หรือไม่นะ มีขนมกินด้วยมีซากหนู ให้ตายสิแล้วก็ขนมอบกรอบเก็บไว้เลยไหนดูซิว่าตู้เย็นมีอะไรบ้างมีไส้กรอกสดแต่เราไม่สามารถที่จะย่างมันได้แต่ว่าเราทำได้วะแต่ขอลองดูก่อนได้ไหม เหมือนจะทำไม่ได้นะท่านผู้ชมผมไม่รู้มันเหมือนกันว่ามันทำได้หรือเปล่าน่าจะทำได้แต่ผมทำไม่เป็นนะท่านผู้ชมเนาะโอเคอันนี้มีดินสอเราขอเก็บไว้เลยนะดินสอแล้วก็เราสามารถ mark ได้นะท่านผู้ชมเรา mark เป็นบ้านของเราแล้วกันนี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะ mark ไว้เลยอันนี้สำคัญนะต้อง mark ไว้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวเราลืมนะถ้าเราลืมนี่ไม่รู้เลยว่าตอนแบบว่าของเราเต็มอะไรอย่างนี้เราฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมากลับมาเอาทีหลังอะไรอย่างนี้เราก็ mark ไว้นะ แต่ถ้าเราลืมนี่คือเรียบร้อยนะไขควงนี่น่าจะใช้ได้อยู่ละมั้งขอลองเก็บไว้ก่อนสามารถจิ้มซอมบี้ได้นะท่านผู้ชมอาวุธอย่างหนึ่งเลยไขควงแหละมาเราขึ้นมาชั้นบนกันมีงานช่างไม้เล่ม2แต่เราอ่านยังไม่ได้นะ ทักษะเรายังไม่ถึงอันนี้งานโลหะเล่ม1อันนี้คือมันจะเป็นทักษะนะท่านผู้ชมมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะ ถ้าเราทักษะไม่ถึงเราจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้นะประมาณนี้อันนี้เราอ่านเลย อันไหนก็เล่มหนึ่งละเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อน เธอมียานี่ผ้าพันแผลนะครับท่านผู้ชม ห้องน้ำนี่มันจะชอบ drop พวกผ้าพันแผลอะไรอย่างนี้นะยาแก้ปวดนี่เราจำเป็นอยู่นะท่านผู้ชมไปเลยยาลด ความดันโลหิตนะท่านผู้ชมเราไม่เอาไปอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเราหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยเจอกระเป๋าท่านผู้ชมฉันเจอกระเป๋าแล้วกระเป๋าของฉันเองเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่42กิโลนาฬิกาสีแดงสวยเลยใส่ข้อมือนาฬิกาเราสามารถดูเวลาได้มุมขวาบนนะตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2นะเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะแผนที่ว่าเราจะไปตรงไหนกันผมคิดว่าจะไปบ้านหลังหน้าบ้านนี้เดี๋ยวขอ mark เลยไปเราออกไปข้างนอกเลย ถือไขควงด้วย เตรียมพร้อม ชิบหายแล้วมีซอมบี้ไม่ได้ดูแย่แล้วท่านผู้ชม เอาไงดีวะ เฮ้ยมันทุบประตูมาแล้วไอ้เหี้ยออกได้ปะวะเอ้ยออกได้ มีซอมบี้ไหมเนี่ย โอ้ยังมีอยู่เลย ตรงนั้นมีปะวะเราควรต้องไปตรงนู้นแล้วท่านผู้ชม ชิบหายแล้วมันเห็นตาดีเหลือเกินฮัลโหลไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเราต้องกำจัดมันแล้ว กำจัดด้วยไขควงโง่ๆไอ้เวน ไขควงโง่ๆไขควงโง่ๆติ้มติ้ม นี่ไขควงจะพังแล้วอะไรวะเนี่ย เวน ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ชิบหายละ มันมาเพิ่มว่ะเฮ้ยยังดีเราปีนได้ท่านผู้ชม มีปะไม่มีว่ะไม่มีอยู่ตัวเดียวเฮ้ยสองตัวท่านผู้ชม พอได้อยู่พอได้อยู่ สวยไม่ลุกขึ้นมาหรอ ไม่ลุกขึ้นมาก็โดนสิครับเฮ้ย ฉันขอรองเท้าแกได้ไหมรองเท้าเนี่ยใช้ดีอ่ะมันจะมีซอมบี้อยู่ในบ้านนะท่านผู้ชม ลองงัดได้ปะวะ บ้านต้องมีหน้าต่างสิวะจอกจอกหิวเฉยฮัลโหลบ้านทอดได้ปะอุ้ยได้เฉยประตูไม่ล็อกสวยขอค้นก่อนแล้วกันในกระเป๋านักเรียนถือมือลองเลยแล้วกันเผื่อเราได้ใช้นะอาจจะได้ใช้เยอะเลยแหละดูทรงแล้วมีช่างไม้โอเคหนังสือเก็บไว้อ่านก่อน เวยเอ้ย ซอมบี้มันตามมาได้ไงวะเนี่ยฮัลโหล จัดการมันจัดการมัน ปิดประตูก่อนแล้วกัน มีหวีไอ้วายวะเนี่ยในห้องน้ำมีหวีเฉยไปละจ้า ขอมาก่อนแล้วกันหวังว่าจะทันป่ะ let's go เราจะไปบ้านตรงข้ามนะท่านผู้ชมเอ้ยเราจะไปได้หรือเปล่ามันมีซอมบี้อยู่อะเราย่องไปแล้วกัน มีปะไม่มีดูรอบๆ stealth มันได้ปะ stealth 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 เอาเชี่ยแล้ว Stealth emote emote ตัวไม่ emote ให้กูโอ้โหโคตรแย่มันจะมี emo ด้วยนะท่านผู้ชมมันแบบเหมือน emo อ่ะ เออแต่มันต้องใช้มีดหรือเปล่าไม่มั่นใจ หน้าต่างเราเข้าได้ปะขอเปิดให้ได้ ขอร้องสวยเข้าเลยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ขอคุบพ้นก่อน เสียงเตือนภัยท่านผู้ชมเซนเซอร์ตรวจจับมันจะล่อซอมบี้มาเลยเดี๋ยวเราต้องไปแล้วทางออกตรงไหนเนี่ย เวนเฮ้ยขอค้นสักครู่สักครู่โอ้โหน็อต ไปแล้วเปิดประตูดิ มันเล่นนานโทษทีท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วเฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเวนชิบหายแล้วกระเป๋าเราทิ้งไว้ตรงนั้นผีซากตายห่า หวังว่าจะไม่เจอนะ อุ้ยเวนไอ้เกือบ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้อีก โอ้ยเวน เปิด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  ขอร้อง สวย ปิดม่านเลยสวยมีนาฬิกาปลุกด้วยขอตั้ง อาจจะอันนี้เหมือนกันมีปากกาแดงสวยเลยอันนี้ท่านผู้ชมเราสามารถเอาปากกาแดงนี้ mark ได้เลยนะ mark แบบอันนี้ท่านผู้ชมเราผ่านบ้านไหนมาแล้วบ้างนะบ้านนี้แต่มันมีเสียงเตือนภัย บ้านนี้ มีซอมบี้เคาะประตู เวรละ เราควรต้องออกจากบ้านตรงนี้นะท่านผู้ชม ไม่ได้แล้วซอมบี้มันจะเข้ามา เวรละ ต้องไปแล้ว อันนี้เราต้องไปแล้ว มันผลักมาแล้วประตูพังแล้วท่านผู้ชม ไปกัน stealth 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 ไปช้าๆไปช้าๆมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ประตูอย่าบอกนะว่ารู้อ่ะไม่เกินไปเกินไปปะเนี่ย นี่โอนไป เหยียบไป ผมว่าจะไม่มีอีกไขควงใช้ได้ ขอก่อนแล้วกัน โอเคสวย ประตูเปิดไปได้โคตรเวรเลย กระเป๋าก็เวลาข้ามรั้วใหญ่มันไม่ได้นะผู้ชมมันต้องทิ้งแล้วก็อาหารว่ะเอาไปด้วยเลยฉันเอาแล้วกันอันนี้ฉันต้องประทังชีวิต เหมือนผมจะหิวน้ำนะท่านผู้ชมขอกินน้ำก่อนแล้วกันเอาละ ฉันหิวน้ำมากเลยจะไปฉันดื่มน้ำไม่ได้เดี๋ยวนะตอนนี้ไงไหนดูซิว่ามีอะไรกินบ้างสลัดกระป๋อง เปิดแล้วกันแล้วก็โดบมันเลยโอเคตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะปากกาดำงานช่างไฟฟ้าเล่มหนึ่งอันนี้เราต้องอ่านนะท่านผู้ชมไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะ ต่อสายตรงรถได้นะเราจะต่อสายตรงรถด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคอันนี้เก็บไว้เลยหนังสือนี่จำเป็นมากๆเลยนะท่านผู้ชมโอ้กระเป๋าหน้าท้องไว้ ใส่เลยน่าจะสำคัญอันนี้เกงยีนกางเกงขายาวอันนี้น่าจะเป็นถุงน่องโอเคน่าจะไม่ได้ใช้ช่างไฟฟ้าเล่ม2เดี๋ยวเราต้องมีทักษะก่อนถึงจะอ่านได้นะแล้วก็ท่าเต้นเราอ่านเลย เฮ้ยเวนตกใจหมด เชี่ยซอมบี้เหี้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยมีกุญแจบ้านด้วย โอเคนาฬิกาโอเคกาน้ำเงินเดี๋ยวปากกาน้ำเงินฉันขอแล้วกันนะซอมบี้ฉันขอแล้วกันไหนดูซิสหนังสือมีอะไรบ้างการหาของเล่ม2อ่ะ ไม่น่าสำคัญปากกากับกระดาษ ไม่น่าสำคัญเว้ยห้องน้ำ ไม่มีอะไรมันไม่มีชั้นอะไรเลยห้องน้ำเนี่ยขอปืนไม่มีว่ะไม่ดอกปืนเลยหรือไงวะโอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปตรงไหนต่อนะท่านผู้ชมตรงไหนต่อดีอันนี้น่าไปมากเลยเหมือนจะเป็นแบบเหมือนร้านค้านะท่านผู้ชม แต่เรายังก่อนนะยังไม่ไปนะน่าจะมีเยอะเลยซอมบี้แถวนี้นะเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยว mark ไว้ก่อนนะว่าเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันบ้านถัดไปนะท่านผู้ชมยังไม่หาที่พักนะเราจะเดินตามบ้านไปเรื่อยๆนะหาของไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมยังนะตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มท่านผู้ชมแนะนำได้นะ เมืองมันโลนะตรงไหนที่พักได้ เนี่ยสามารถแนะนำได้คอมเมนต์มาได้เลยสามารถคอมเมนต์บอกเลยว่าที่พักตรงไหนได้บ้างนะ เราจะไปกบดานที่ไหนได้บ้างนะ มีซอมบี้ด้านหน้าไปเนี่ยมีอยู่เว้ยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งหน้าต่างเข้าได้ปะ ขอร้องสวยนิตยสารโอเคใครมาเปิดทีวีไว้วะเนี่ยไม่ปิดวะเสียงดังด้วยฮัลโหลตู้เย็น มีเนยแล้วก็องุ่น แก้วชั้นบนมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยห้องน้ำ ไม่มีอะไรเลยเวยเนยผ้าเช็ดหน้าโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขออีกบ้านหลังหนึ่งแล้วกันนะโอเคบ้านหลังหนึ่งเดี๋ยวจะจบคลิปเลยนะท่านผู้ชม เอาเท่านี้ก่อนนะคลิปแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปตรงนี้เลยนะ อาจจะมีซอมบี้แต่เราต้องเคลียร์ด้วยป่ะ let's go อย่าบอกนะว่าเห็นกูเนี่ย แล้วมึงจะแหกปากทำไมว่าตัวกูเฮ็ดแค่ เมื่อกี้มันทำอะไรของมัน สวยแทง ปีนมา แล้วก็แทงเรียบร้อยตายเลยตรงเนี้ยบอกเลยจุดชอบหมวกแก๊ปเบสบอลฉันขอแล้วกันนะโอเคบ้านหลังนี้เดี๋ยวจะไปอีกถัดไปแล้วกันนะแล้วก็จะจบคลิปนะครับท่านผู้ชมเอาเท่านี้ก่อนตอนนี้มะเร็งออมองก็เอาชีวิตรอดอยู่ตอนนี้ ฉันจะไม่ตายแน่นอน เข้าใจหรือเปล่าอยากได้ปืนเว้ยมีสักหลังให้ไหมปืนอ่ะ ห้องนี้ห้องนอนขอปืนได้ไหมไม่มีอะไรเลยเกลี้ยงเลย อันนี้ห้องเก็บของสายไฟมาทำไมวะเนี่ยฉันไม่ต้องการอ่ะฉันทำอะไรได้บ้างอ่ะสายไฟอ่ะ <laughs> ห้องน้ำไม่มีอะไรเลยเหมือนตอนนี้เราจะหิวแล้วนะครับผู้ชมมีเนื้อปลาสุกเฮ้ยฉันขอโดบเลยแล้วกัน ฉันขอโดบเลยแล้วกันนะทำไว้ทำไมหรอ เฮ้ย มีทำครัวว่ะขอเก็บไว้เลยแล้วกันเอาไว้อีโมท่านผู้ชมตู้เย็นมีอะไรบ้าง มีเนื้อเบอร์เกอร์แต่ไม่มีแป้งเบอร์เกอร์เดี๋ยวท่านผู้ชมแล้วก็สลัดนะทำเบอร์เกอร์ได้เลยนะมาต่อไปเราไปตรงนี้กัน เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีแบบเพื่อพวกแบบโรงเครื่องมืออะไรประมาณนี้โรงซ่อมรถอะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมอู่ซ่อมรถอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันนะท่านผู้ชมเลยละเห็นกูไหมเนี่ยอย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะขอร้องแต่ตัวกูจะร้องอาร์คทำไมวะเนี่ยใจเย็นไปเลยก็มองเชื่อว่านายจะเอาชีวิตรอดได้อยู่แล้วเขาจะหรือเปล่า ฉันหวังว่านายจะรอดชีวิตได้ โอเค หัดเป็นโจรไว้นะถ้านายไม่เป็นโจรอ่ะนายจะเข้าบ้านไม่ได้ เวรละไอ้เหี้ยเอ้ยมีปืนด้วยเฮ้ยเชี่ยเยอะแล้วเยอะแล้วอันนี้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเยอะเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยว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  ออกไงดีวะเนี่ยต้องกำจัดว่ะทีละตัวว่ะท่านผู้ชม อีเวรละโดนไหมเนี่ยไม่โดนเว้ยสวยไม่โดนเว้ยเวรละหน้าต่างก็เปิดไม่ได้เวรจริงเวรจริงเวรจริง ต้องล่อมาทีละตัวเว้ย อ่ะอย่างนี้ได้อยู่มา สวยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ต้องล่อมาแบบว่าทีละตัวทีละตัวประมาณนี้น่าจะได้อยู่ มาทิบหายแล้วครั้งแรกเราก็โดนไปแล้ว ไม่ได้วะ อีกโดนอีกแล้วโดนควัน เวนเยอะซะด้วยดิ เดี๋ยวมีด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  ชิบหายเลย <laughs> ไม่ โอ้โหมันเยอะเกินเดี๋ยวเราจะ ละมืดซะด้วยดิ หน้าต่างมันอันนี้อยู่ <coughs> สวย โอ้โหโดนคนอีกแล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายชิบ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 ไม่ได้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  เวลาโดนกัดมาเนี่ย ถูกกัด สองแผล ไม่รอด <laughs> ไม่รอดว่ะท่านผู้ชมพลาดท่าว่ะเราต้องสละชีวิตแล้วว่ะไม่ ฉันขอวิ่งหนีก่อนได้ไหม ฉันขอตายในนี้แล้วกัน โอเค ท่านผู้ชม เราต้องตายแล้วล่ะ เจอกันท่านผู้ชม เจอกันเกิดใหม่ เรียบร้อย ฉันกลายเป็นซอมบี้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามากู้แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากู้ เกิดเมืองเดิมนี่แหละถูกต้องว่างงานโอเค ดีนะเรายังไม่มีทักษะอะไรเลยหรือเปล่าวะอาจจะมีอ่ะไม่ได้รู้ไม่รู้ตัวเดี๋ยวนะทำไมหน้าต่างมันทำไมมันมืดจังอ่ะ โอเค ขอดูนี่ว่ามีของอะไรโอ้โหเกลี้ยงตั้งแต่เราเกิดไหนเนี่ยอ๋อโอเครู้เรื่องเราไปตายที่บ้านไหนนะเราตายบ้านนี้นะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมน่าจะมีเท่านี้นะ <laughs> มาถึงก็ตายเลยว่ะเลยวะโอเคท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าใครคนไหนชอบ story ของอามาเรงออมองนะก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย